อืม เพื่อนๆเมี่ยงปลาทับทิมจ้า น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแพรวาพาแซ่บ วันนี้จะพามาแซ่บกับเอ่อเมี่ยงปลาจ้า เมี่ยงปลาปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิมเนาะ ตอนแรกว่าจะทำปลาทูแต่ปลาทูก็กินบ่อยแล้วเนาะ ก็อยากกินแบบ เป็นปลานิลปลาทับทิมอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยมานึ่งเส้นนะจ๊ะ เส้นขนมจีนเป็นเส้นอ่า เส้น อ่า เรียกว่าอะไรอะ ไม่ให้เส้นสดเนาะ เรามาแช่มาลวกเนาะ เป็นสีจ้า สีชมพูอ่อนๆ น้ำจิ้ม เด็ก กวน น้ำจิ้มก็จะเป็นออกแนวแบบว่า ครึ่งซีฟู้ดครึ่งน้ำจิ้มหวานนะจ๊ะ ใส่ถั่วไม่เยอะมากเนาะ ให้ออกแนวแบบว่า หวานอมเปรี้ยวอะ่ะ เพราะว่าถ้าหวานไปเลยเลี่ยนเราไม่ชอบเนาะ เราชอบเป็นซีฟู้ดที่จริงอะ่ะ จะกินเป็นซีฟู้ดมากกว่า แต่นี่ก็ใส่ถั่ว นี่ก็ถั่วเนาะ ถั่วลิสงนิดหน่อยมาเติม ผักก็มีเยอะจ้ะ มีผักกาดหอม มีผักชีเนาะ สะระแหน่ ถั่วพู ชีฝรั่ง ถั่วฝักยาว แตงกงแตงกวาว่าไป มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป <laughs> มาจ้ะเพื่อนๆ เริ่มเลยจ้า นี่นะคะ ก็คือห่อเนาะ ห่อเส้นห่อปลาแหละ นี่ ดูดิ คือแบบว่าทำเสร็จนานแล้วนะ แต่ก็ทำนู่นทำนี่คือไม่ได้กินสักทีอะเนาะ กว่าจะได้แบบ <laughs> กว่าจะได้มานั่งทำนั่งกินนะ เสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง นึ่งปลาก็เสร็จนานแล้วแหละ แต่ก็เดี๋ยวก็ลูกค้าเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้กินสักทีเพิ่งได้กินเนี่ยจ้ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง อืม เราชอบกินผักอยู่แล้วเนาะ แบบนี้กินคู่กับผักยิ่งแบบอื้อหืออร่อยจ้า ดู โดนพัดลมด้วย โดนลมด้วยแห้งแล้ว ปลาเรา ใช้มือไปด้วยนะจ๊ะ มือของเราเราก็ล้างแล้วเนาะ ดู เต็มเลยจ้ะ เครื่องแน่น เผ็ดกำลังดีเลยอ่ะ อืม อืม แช่น้ำเกลือนานไปหน่อยช้ำ ตอนซื้อมาใหม่ๆยังสดอยู่เลยนะ ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ ช้อนส้อมก็ไม่ค่อยสะดวก อืม ดูเนื้อปลาเขาอะ หวานมากเลย มันสดเนาะ ไปสั่งให้เขาทำให้เลยเนาะ อืม โดนลมแห้ง ปลาเรา อืม อืม ฉ่ำๆเลยจ้า ราดเข้าไป อืม โอ้เนื้อปลาสวยมาก เนื้อปลาสวยมากเลยจ้ะ <coughs> อืม อื้อหือ ก้างนะจ๊ะ <coughs> ก้างติดคอเรื่องใหญ่เลยนะจ๊ะ สาระแหน่ ช้ำเชียว ผักชี ใส่เข้าไปหักเข้าไปม้วนเข้าไป อืม อืม ปลาตัวใหญ่มากเลยนะเกือบโลอ่ะนิดนึงอ่ะเนาะ โลละร้อยยี่สิบ ร้อยหนึ่ง อันนี้ตัวนี้ร้อยหนึ่ง อืม ยัดใส่ไม่หมด อืม เวลากินก็เป็นตัวของเรานะจ๊ะแอปไม่ได้เนาะ ใครแอปก็ทำคลิปไม่ได้เนาะ <laughs> สารพัดสารเพ อืมใบสะระแหน่เรามันช้ำอ่ะกินนะ น้ำจิ้มเราอร่อยมากอ่ะดูดิ เราตำใหม่ๆสดๆเลยนะเนี่ย ตำเองเนาะ ชอบรสไหนก็ใส่เข้าไป อืม <coughs> เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ กินไปกินมาก็เผ็ด อืม เนื้อปลาสวยจริง ชีฝรั่ง ม้วนเข้าไปเป็นกิ่งเป็นก้านเลยเนาะ เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วค่ะเพื่อนๆหูอื้อแล้ว เฮ้ยไม่พูดไม่จาคือเผ็ดแล้ว เส้นนี่เหนียวมากเลยจ้ะเนี่ยเหนียวนุ่ม บางทีเส้นสดมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ เส้นสดเวลาเจอน้ำเจออะไรเขาก็ ละลายไปแล้วนี่เขาจะอยู่แบบ เป็นเส้นเหมือนเดิม หมดแล้วค่ะ อร่อยมาก อืม หนังท้อง โอ้โห ดูดิ หนังท้อง ใส่กิ้งเลยนะเนี่ย อืม อืม ผักเราก็หมดแล้ว ช้ำ แช่น้ำเกลือนาน อืม เผ็ดเพื่อนๆ เผ็ดจ้ะ กินไปกินมาเผ็ด อืม ลูกค้าเดินมาสอง ก็เดินไป เห็นเรากินอยู่ก็เดินไป อิ่มค่ะ เพราะว่าคงจะไม่หมดเนาะ หมดครึ่งตัว ไว้กินกับข้าวต่อเนาะ ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มาก ผักก็หมดละ เกือบโล กิน ไปตำซั่วตอนเย็น อิ่มค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เมี่ยงปลาทับทิมเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ